ผมพระภาสกร ประภัสโรนะครับ พุทธปี 2 ได้มาวันนี้ก็รู้สึกดีใจ๋นะครับ และประทับใจ๋ขนาดตี้อี่แม่นะครับ แล้วก็อาจ๋ารย์ก็ดูแลดีครับ ได้ความฮู้แน่นหนาฝาฮับนะครับ
ได้คือความฮู้นะครับ หลากหลายนะครับ ตลอดจนถึงประวัติศาสตร์นะครับ ตั้งแต่การสร้างวัด สร้างเมืองมาต่างๆ นะครับ ก็ได้ความฮู้หลายอย่างนะครับ ตี้ได้มาในสี่วัดนี้นะครับ กับผมก็มีความยินดีและก็ปลาบปลื้มใจนะครับ มีความรู้สึกนะครับ ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะครับ มีความประทับใจทุกอย่างนะครับ กับข้าวอาหารการกิน การเดินทาง ตลอดจนถึงคณะศรัทธาเนาะ นิสิตชั้นปีที่ 4 ที่ 3 นะครับ ก็ดูแลอย่างดีนะครับ ก็ขอขอบพระคุณครับ
ผมพระนราธิเบศร จากคณะรัฐศาสตร์ครับ มาในความภูมิใจในครั้งนี้เนี่ย ความฮู้แน่น การเดินทางใจ๊ระยะเวลาน้อยไปหน้อย ใค่หื้อเพิ่มแหมสักวันสองวัน
ผมราเชน ชัยมงคล นิสิตพุทธศาสตร์ปี 2 ครับ ในการจัดการมาดูงานทัศนศึกษาในครั้งนี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากครับ และทำให้ได้เห็นพุทธศาสนาในสถานที่จริง รวมทั้งผู้บรรยายก็เป็นคนที่รู้จริง ซึ่งในการบรรยายในครั้งนี้ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าน่าสนใจ มีความที่อยากจะต่อยอดไปจนถึงขั้นสูงสุดของการเรียนพุทธศาสนา เพราะว่าการเรียนพุทธศาสนานี้มันไม่ใช่น่าเบื่ออย่างที่คิด และหลักการเรียนพุทธศาสนานี้มันมีทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์และวิทยาศาสตร์อยู่ในตัว ถ้าหากว่าท่านเปิดใจหรือคนที่อยากจะเข้ามาในพุทธศาสนาลองเข้ามาดู เราก็จะรู้ว่าข้างในพุทธศาสนานั้นมีสิ่งที่น่าสนใจมากที่เราอยากจะเรียนรู้ทั้งประวัติศาสตร์ และก็วิทยาศาสตร์ และก็สังคมศาสตร์ทั้งหมดนี้ ถ้าหากว่าเราได้สัมผัสจริงๆ นี้เกิดความสนุกครับ แล้วก็เกิดความรู้มากมายขึ้น บางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้ และบางทีเราเปิดโอกาสเปิดใจแล้วก็ศึกษาดู มันก็จะเกิดความสนุกและเกิดความคิดที่ต่อยอดเข้าไปอีกนะครับ ทั้งหมดนี้คือความคิดส่วนตัวของผม ขอบคุณครับ
ผมภาคภูมิ วิวันชัยครับ พุทธศาสตร์ปี 3 ครับ ก็ความรู้สึกวันนี้นะครับ ก็ดีใจครับที่ทางอาจารย์แล้วก็พี่ปี 4 นะครับ ช่วยกันจัดกิจกรรมดีๆ นะครับเนาะ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ดร.กตัญญูนะครับ ที่ว่าเป็นต้นคิดนะครับ ในเรื่องของโครงการดีๆ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ปี 4 นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มของแม่ฟ้านะครับ ที่ว่าได้ช่วยประสานงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ อาหารการกินนะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับ แต่ก็เรื่องของเวลาเนาะ มันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ เราอาจจะออกกันมาสายไปหน่อย แล้วก็รีบกลับหน่อย ถ้าเกิดว่าโอกาสหน้านะครับ อยากจะเผื่อเวลาอีกนิดนึง เพราะว่าแต่ละที่นี้เรียกว่าตัดออกไม่ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ได้ความรู้ด้วยครับ ได้มาหันวัดหันวาเปิ้นครับ
ผมสามเณรธีรพล ทาอาสาครับ คณะพุทธศาสตร์ชั้นปีที่ 1 นะครับ ได้มาร่วมศึกษากับคณะรุ่นปี้ๆ ครับเนาะ ปี 3 ปี 4 นะครับ ก็มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะท่านอาจารย์ ดร. กตัญญูนะครับ ก็ได้ทักเฟซไปนะครับเนาะ บอกว่ามาร่วมกิจกรรมนี้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อเป็นความรู้นะครับ เอาไปศึกษาไว้ในอนาคตนะครับเนาะ ก็ต้องขออนุโมทนานะครับ ขอบคุณโยมแม่ๆ นะครับ ตี้ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ บ่ว่าจะเป็นกับข้าวกับป๋า ข้าวป๋าอาหารนะครับ ดีหมด ดีทุกอย่างเลยครับ ต้องขออนุโมทนาชื่นชมครับ
สาธุ
พระชัยศักดิ์ กตคุโณนะครับ นิสิตพุทธศาสตร์ปีที่ 2 ก็ดีใจครับที่ได้มาแอ่วในวันนี้ครับ ได้มาเปิดหูเปิดตานะครับ ได้ความรู้ครับ ได้เห็นพระธาตุที่ว่าของโบราณที่สืบทอดจากประวัติศาสตร์นะครับเนาะ ขอขอบคุณครับ คณะศรัทธาหมู่แม่ๆ นะครับ แม่กับผมกับข้าว
ก็ขอเจริญพรมายังท่านอาจารย์ ดร. กตัญญู เรือนตุ่น อาจารย์ประจำบรรยาย อาจารย์ประจำวิชานิเทศศาสตร์ในพระไตรปิฎก กระผมเองก็มีความรู้สึกดีใจ ปลาบปลื้มใจ ภาคภูมิใจนะครับผม ที่ได้มาร่วมทัศนศึกษาในครั้งนี้ ในรายวิชานิเทศศึกษาในพระไตรปิฎก และได้มาเห็นลงพื้นที่จริง ได้เรียนรู้จากวัดเจดีย์เจ็ดยอดก็ดี วัดเจดีย์หลวงก็ดี หรือว่าวัด
สวนดอก
วัดสวนดอก วัดพระสิงห์ก็ดี เป็นสิ่งที่ดีงามที่เราจะได้เรียนรู้ศิลปวัฒนธรรม หรือประวัติความเป็นมาของวัดต่างๆ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร กว่าจะมาเป็นได้ถึงทุกวันนี้ อย่างเช่นเจดีย์หลวงที่เราเห็นมาปัจจุบันเมื่อกี้นี้ กว่าจะสำเร็จได้ก็ราวกี่ พ.ศ. แล้วนะท่านทั้งหลาย ก็เป็นความภาคภูมิใจได้เรียนรู้และจะไปเผยแผ่ความรู้แก่อนุชนรุ่นหลัง ให้มาศึกษางานดังเราได้ศึกษาบ้าง และจะได้บอกกล่าวสาธุชนที่บ้านของผมก็ดี ผมอยู่บ้านห้องห้า อำเภอแม่ทะเนาะ ตำบลน้ำโจ้ ก็จะกล่าวเลยสาธุชนให้มาศึกษางาน หรือว่าจะแนะนำศรัทธามาเที่ยวบ้างเนาะ มาเป็นเปิดโลกทัศน์ที่ดีงามกับพุทธศาสนาของเราต่อไปอนาคตครับผม
ไพวัน ปี 4 เจ้า มีความรู้สึกว่า โอ้ ปีติปลื้มใจในการทำครั้งนี้ คือร่วมมือทุกอย่างค่ะ คือตั้งแต่หนึ่งของมอบ สองอาหารเช้าเนาะ แล้วก็มีเตรียมของยา ชุดยาอย่างเงี้ย คือทำด้วยความสุขและปีติ ยิ่งมาเห็นอาจารย์ที่มานะคะ ดร. กตัญญู และผู้บรรยายยอดเยี่ยม แล้วไปตามวัดต่างๆ นี่ความรู้มาก และสามารถถ่ายรูปพระแต่ละวัดนี่ โอ้โห มีความสุขมากเจ้า อยากให้มีอีกต่อ
ครับ
สวัสดีเจ้าอาจารย์
ครับ
อันนี้วันนี้มาทัศนศึกษากับอาจารย์เนาะ ก็มีความสุขกะม่วนทุกสิ่งทุกอย่าง กะเป็นการที่ว่ายินดีกับอาจารย์เนาะ ที่ว่าอาจารย์จัดงานอย่างทัศนศึกษาในครั้งนี้นะเจ้า ได้ความฮู้ตั้งเยอะแยะเลยเจ้า ทุกวัดได้ความฮู้หลายๆ อย่างเลยเจ้า อาจารย์
คณะพุทธปี 3 ค่ะ ก็ตัวส่วนตัวก็เป็นคนที่มีสุขภาพไม่ค่อยดี แต่พอมีการมาเที่ยววัดครั้งนี้รู้สึกยังไงก็ต้องมาให้ได้ค่ะ เพราะอยากจะมาไหว้พระกราบพระ เพราะไม่ได้มาหลายปีแล้ว จำได้ว่ามาตอนเด็กๆ พอได้มาก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจประทับใจหลายๆ อย่าง ตั้งแต่เรื่องรถ เรื่องเที่ยว พิธีกรที่แนะนำนั่นนี่ มันได้ประโยชน์มากๆ อะค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปบอกลูกว่า เดี๋ยวถ้าเขามีอีกก็ต้องส่งเสริมให้แม่มาอีกเรื่อยๆ แล้วแม่ก็จะไปบอกครอบครัวด้วยค่ะ
แม่รักดี
ขอบคุณค่ะ
ประภาดา สายก็ คณะพุทธปี 3 ค่ะ มาครั้งนี้ประทับใจมากเลยค่ะ ได้ความรู้มากมายเลยค่ะ อาจารย์เขาแนะนำอะไรที่ไม่รู้ก็ได้รู้ค่ะ ส่วนเรื่องอาหารก็ดีมากเลยค่ะ อย่างไรนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
กับผมนายสุรชัย สิริวงศ์ครับ เชียงใหม่เป็นเมืองที่มีประเพณีล้านนาที่สวยสดงดงาม และได้มาศึกษาได้มาเห็นโบราณคดี ทำให้หวนคิดไปว่าเมืองนี้เป็นเมืองเก่าแก่ที่ควรอนุรักษ์อย่างยิ่ง และรักษาไว้ให้ลูกให้หลาน
เครือวัน คำนารักษ์ค่ะ พุทธปี 3 ค่ะ ก็มีความรู้สึกดีใจมาก ในใจลึกๆ คือเหมือนกับว่าเฮาได้มาดูสิ่งประวัติศาสตร์ของบรรพบุรุษของเรา เพราะว่าเลือดหยดหนึ่งตี้มาเป๋นตั๋วเฮาเนี่ย แล้วลูกหลานอย่างเฮาน่ะ ได้มาเห็นป้อเห็นแม่บรรพบุรุษอะ ได้สร้างและก็สืบเชื้อสายพระพุทธศาสนาหื้อเฮาได้มาเฮียนฮู้ และเฮาก็เป๋นลูกตี้ว่าได้มาเข้าเรียนในพระพุทธศาสนา สืบสาย ถึงแม้จะบ่สิ้นสุดถึงตอนเฮาก็ขอหื้อได้ถึงลูกถึงหลานก็ได้เจ้า สาธุเจ้า ขอบคุณคณะกรรมการจัดงานทุกท่านนะเจ้า
สุกัญญา ยะคำนะคะ พุทธปี 3 ค่ะ ก็จริงๆ ทุกวัดเนี่ยเป็นวัดที่เราก็เคยได้ยินรู้จัก แต่ไม่ได้เคยมีความรู้ลึกๆ ขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ ก็รู้สึกมาเที่ยวเนี้ยก็ได้ประโยชน์มากมายมหาศาลเลยค่ะ อาหารการกินก็เพียบพร้อมมาก ขอบคุณมากนะคะ สปอนเซอร์ ขอบคุณค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับก็ถือว่า เป็นการทัศนศึกษานอกสถานที่นะครับ เพื่อเก็บเกี่ยวความรู้ในสถานที่จริง เป็นพุทธสถานในประเทศไทยที่มีอยู่จริง ไม่ใช่แค่พุทธสถานในอินเดียอย่างเดียวนะครับ ซึ่งพุทธสถานในประเทศไทย ซึ่งล้านนาที่เรามากันไม่ว่าจะเป็นวัดเจ็ดยอดนะครับ วัดเจดีย์หลวงนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ มีอารยธรรมนะครับผสมผสานไม่ว่าจะเป็นล้านนาและหลากหลายชาติพันธุ์นะครับ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันดีแล้วก็เป็นสิ่งที่จะนำความรู้ไปบูรณาการในรายวิชานะครับ ของท่านดร.กตัญญู เรือนตุ่นในรายวิชานิเทศศาสตร์ในพระไตรปิฎกต่อไป วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ
คฤหัสถ์พุทธปี 1เนาะ ความรู้สึกผมนี่คือครั้งแรกในชีวิตของผมที่ได้ไปร่วมทัศนศึกษาที่ เชียงใหม่เนาะ
มาก็ม่วนกับเปิ้นเนาะ เปิ้นมาหันได้หลายสิ่งหลายอย่างนี่ก็ภูมิใจ๋เนาะ ตี้ลูกสาวหื้อมาตวยเปิ้น เฮาก็มาม่วนกับเปิ้นเนาะ มาหันป้ออาจ๋ารย์นี่
มาหันตั๋วแต๊เปิ้น
น่า ตั๋วแต๊เปิ้น
เสียงดี
เปิ้นหล่อตรงนั้นเนาะ
โอ้ เปิ้นเป๋นดีเจตวยลอ
เจ้า
นักจัด
มานี่ก็ม่วนกับงานเนาะ
เป๋นอาจ๋ารย์
มาม่วนมางานกับเปิ้นก็
ได้ความฮู้ตวยเนาะ
ได้ความฮู้ตวยเจ้า
เตื้อหน้ามาจะมาก่อ
จะฮะ
เตื้อหน้ามาก่อ
ใผจะมา ถ้ามาก็เปลี่ยนป้อเปิ้นมากั๋นเนาะ
โอ้
ถ้านี่ก็มาแอ่วหาเปิ้นตี้นี่ก็หัน ก็ได้ฮู้ได้หันหลายอย่างเนาะ ต๊องก็อิ่มตวย
เนาะ
เจ้า
บุญก็ได้ไส้ก็เต็มเนาะ
กตัญญู ดร.กตัญญู เรืองตุ่นนะครับ สังเกตตั้งแต่เจ๊ามานะครับ เอาระดับก๋านวางแผนก่อนเนาะ เรื่องของก๋านวางแผนนี่ก็ค่อนข้างจะชัดเจนโอเคดีนะครับ ของก๋านวางแผนทีมงานของนิสิตนะครับ ส่วนเรื่องของก๋านเดินทางนั่นนะครับ ระยะเวลานะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ บ่เกิดความเสียหายหยังเกิดขึ้นนะครับ ด้านสถานที่ในก๋านทัศนศึกษานะครับ ในสี่วัดนี่ กะนิสิตนะครับ ผมสังเกตก๋านว่านิสิตก็ได้ความฮู้เยอะนะครับ โดยได้ความฮู้จากวิทยากรตี้ซึ่งมีภูมิความฮู้ ทำหื้อนิสิตนะครับ ก็ได้รับความฮู้จากสี่วัดนี่ ระยะเวลาในก๋านใจ๊นะครับ ก็ถือว่านะครับ ใจ๊ได้เลยนะครับ เนาะ ในสิ่งตี้วันเดียวไปกลับนี่นะครับ บริหารได้ดีมากครับ ด้านข้าวป๋าอาหารนะครับ ก็ผมถือว่าใจ๊ได้นะครับ คือฉันบนรถนะครับ กิ๋นกั๋นบนรถนี่แหละครับ เป๋นสิ่งตี้ดีมากนะครับ จะบ่เสียเวลาในก๋านทัศนศึกษาในครั้งนี้นะครับ ก็ครั้งนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆ ทีมงานนะครับ ทุกๆ อาจ๋ารย์นะครับ พระนิสิตนะครับ ปี๋หน้าฟ้าใหม่ก็ขอหื้อได้จัดทัศนศึกษาแบบนี้แหมนะครับ จะเป๋นผลประโยชน์กับนิสิตต่อๆ ไปครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้ดีใจนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่ง ของกิจกรรมของนิสิตชั้นปีที่ 3 แล้วก็ปีที่ 4 นะคะ ในรายวิชา ทำให้การเข้าร่วมการเดินทางในครั้งนี้ทำให้มีความรู้สึกว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์มุมมองใหม่ที่กว้างขึ้น ทำให้มีความรู้ในสิ่งที่ยังไม่รู้ลึกเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้เห็นกระบวนการการทำงานของคณะทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ในรายวิชา แล้วก็นิสิตมีความเขาเรียกว่ามีการบริหารจัดการงานที่ดี แล้วก็นิสิตก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ตัวเองได้รับมอบหมาย การจัดกิจกรรมในครั้งนี้สมควรจะต่อยอดไปทุกๆปีค่ะ มันเป็นเหมือนลักษณะว่าทำให้นิสิตเวลาเรียนอยู่ในชั้นเรียนอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายมากขึ้น แต่พอมาเปิดโลกทัศน์อีกมุมมองในเรื่องของทัศนศึกษาทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลง ในด้านสังคมต่างๆ เพิ่มมากขึ้นค่ะ ขอบคุณคณะทีมงานทุกๆท่านนะคะ ที่ดูแลแล้วก็บริการที่ดีมากๆเลยค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปนะคะ และพี่ๆนิสิตทุกท่านนะคะ แล้วก็คณาจารย์ทุกคนนะคะในฐานะที่ปิยพรเป็นตัวแทนของนิสิตทุกท่านในรายวิชานิเทศศาสตร์ในพระไตรปิฎกนี้นะคะ ได้ทำการจัดมาทัศนศึกษาในรายวิชาของดร.กตัญญู เรือนตุ่นนี้ในฐานะที่เป็นตัวแทนของทุกคนขอกล่าวคำว่ากราบสาธุและก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่าได้มาทำการทัศนศึกษากับคณะเรานะคะโดยที่เราได้จัดขึ้นมานี้ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกรูปทุกท่านได้มาร่วมกับคณะเราค่ะ การบริการบางสิ่งบางอย่างอาจจะขาดตกบกพร่องไปก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการศึกษาที่นอกสถานที่ที่ได้ประโยชน์มากมายนะคะ ในรายวิชานี้ทำให้เราได้รู้ถึงความเป็นไปเป็นมาในสถานที่ที่ ปวงชนชาวไทยเรานับถือกันนะคะ ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับนิสิตเราทั้งบรรพชิตและ คฤหัสถ์ของเราในมจรเราเพิ่งครั้งแรกที่เราได้ทำการทัศนศึกษาในครั้งนี้ถือว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับนิสิตเรานะคะ สำหรับการประเมินครั้งนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ในครั้งต่อไปถ้าหาก รุ่นน้องมีการจัดขึ้น ก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งยิ่งขึ้นกว่านี้นะคะ ในฐานะที่เป็นตัวแทนก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สาธุ และก็ขอบพระคุณอาจารย์และก็ พี่ๆน้องๆทุกท่านที่ได้ร่วมมากับ การทัศนศึกษาในครั้งนี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่งามถือว่าสมบูรณ์นะครับทุกอย่าง ทั้ง วัดหลวงหรือว่าพระอารามหลวงทั้ง 4 แห่งของจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะครับ ก็ต้องขอแสดงทัศนะไว้เพียงเท่านี้นะครับ ที่กุศลเจตนาที่ท่านที่ เป็นผู้ชี้แนะชี้นำนำทางก็คืออาจารย์ดร.กตัญญู เรือนตุ่น แล้วก็นิสิตชั้นปีที่ 4 นั่นเองครับ ขอโมทนาขอบคุณมา ณ โอกาสนี้ด้วยครับ
ทุกรูป แล้วก็เจริญพรอาจารย์ โดยการนำของดร.กตัญญู เรือนตุ่น แล้วก็อาจารย์ดร.จิรศักดิ์ พันลำ นิสิตทุกท่าน วันนี้เฮาเดินทางมา จากบ้านจากจองเฮามาก็หลายกิโล ตั้งแต่เจ๊าถึงเย็นบ่มีใผบ่นสักกำนี่ อันนี้อาจารย์ประทับใจแต๊ๆ ได้หัน ความสนใจนะ ในการตี้ มาทัศนศึกษาครั้งนี้ได้ตั้งใจฟังวิทยากรด้วยดี มีการบันทึก นี่อย่างถือว่าเป็นกิจกรรมที่นิสิตได้เสียสละได้มุ่งมั่นเนาะ อันนี้เป็นที่ชื่นชม ส่วนตัวพระอาจารย์เนาะ ถึงแม้ว่าสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่บันเริงเริงรมย์ สถานที่ ท่องเที่ยวที่มันม่วนมันงัน แต่เฮาบ่ถามหาสักกำน่ะ อันนี้เฮามาได้ด้านวิชาการแต๊ๆ เนาะ แล้วก็อิดอ่อนขนาดไหนเฮาก็ บ่บ่นบ่หยังสักกำ อันนี้ก็คือมาตั้งใจมานะ ก็อาตมาภาพในตัวแทนของคณาจารย์วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ก็ขออนุโมทนาขอบใจกับกิจกรรมที่นิสิตได้เสนอโครงการมาทัศนศึกษาครั้งนี้ แล้วก็ขอบใจท่านอาจารย์ดร. กตัญญู เรือนตุ่น ที่ได้ประสานงานวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถมาบรรยายวันนี้ม่วนอกม่วนใจฟัง โอ้ หายอิดหายอ่อนเนาะ ฉะนั้นก็หวังว่าครั้งต่อไปคงจะได้ มีกิจกรรมดีๆ นี้เช่นเคย แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้มีพลานามัยแข็งแรง ปิ๊กไปบ้านปิ๊กจองก็ขอให้ มีความสุขความเจริญทั่วหน้ากันเน้อ เจริญพร
ผมอาตมาภาพพระคณิสร ฐานิสโร วันนี้ตี้ได้ปากั๋นมาร่วมทัศนศึกษาตี้จังหวัดเจียงใหม่ ซึ่งเป๋นจังหวัดบ้านเกิดเมืองนอนของผมเนาะ มาด้วยกั๋นถึงสี่วัด สี่วัดตี้เฮาไปมาเนี่ย ล้วนแต่ว่ามีความสำคัญในประวัติศาสตร์ทั้งนั้น แต่ว่าเสียอย่างเดียว อย่างตี้ท่านๆ หลายคนสะท้อนมาว่า เวลาเฮามันน้อย ใจ๋เนี่ย วัดไหน 7 วันก็ยังบ่เสี้ยงบ่จบเตื้อ ซ้ำปายบ่ปอเนาะ เฮามาเจอใส่อันวิทยากรตี้เปิ้นมากด้วยความฮู้ เปิ้นก็อู้บรรยาย เฮาก็จะใค่ถามใค่นั้นเปิ้นขนาดไหนเนาะ อันเนื่องจากว่าเวลามันก็บีบบังคับ แต่ทุกอย่างก็ลงตั๋วในวันนี้ และตี้สำคัญตี้ลืมบ่ได้ ก็ขอบคุณเป๋นอย่างสูงอย่างนัก ก็คืออาจ๋ารย์ ดร.กตัญญู เรือนตุ่น ตี้เปิ้นประสานงานติดต่อหื้อมาตั้งแต่เปิดเทอมแล้วว่า เฮาจะมีโครงการทัศนศึกษา กึ๊ดผ่อเต๊อะใหญ่บ่ใหญ่ สามารถเอารถทัวร์คันใหญ่ๆ เข้าวัดเจดีย์หลวงได้เนาะ ทั้งๆ ตี้เปิ้นบ่หื้อนี่นะเนาะ ปายบ่ปอเนี่ย อันคนอื่นถ้าไปเวลาปกติเนี่ยจะต้องเสี้ยงสตางค์ครับ ถ้าเป๋นชาวต่างชาติ ฝรั่งมังค่า เจ๊กจีนอย่างนี้นะ เสี้ยงนักกว่าเฮา เฮานี่มีอภิสิทธิ์พิเศษนะครับ เพราะอาจ๋ารย์ ดร. กตัญญู เรือนตุ่นเนาะ เปิ้นก็
เจ้าคณะจังหวัดด้วยนะ
เจ้าคณะจังหวัดตวยเนาะ เปิ้นก็เอื้อความสะดวกอย่างวัดเจ็ดยอดเนาะ มาวันนี้เนี่ย ด้วยอันบารมี ด้วยก็หน้าบุญวาสนา หน้าบุญของหมู่เฮาจัดหลายอย่างนะครับเนาะ อันตี้เฮาได้มา ได้ขึ้นไปไหว้ไปสาต๋ามตี้เฮาตั้งอกตั้งใจ๋ไว้ และตี้เฮาเซอร์ไพรส์แหมตี้เฮาบ่ได้อยู่ในแผน เฮาก็ได้ไปไหว้ไปสา ก็ขอหื้อเป๋นตั๋วอย่างและแนวทางรุ่นต่อๆ ไปเน่อ รุ่นน้องปี๋ 2 ปี๋ 3 ตี้จะขึ้นมาปากั๋นไปแอ่ว อันครั้งนี้ถือว่าเป๋นครั้งแรกในรอบ 3 ปี๋นะครับ หลังจากตี้ผมขึ้นมาปี๋ 2 เนี่ย บ่มีก๋านจัดทัศนศึกษาสักเตื้อสักอย่างเป๋นครั้งแรกนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นก็เจอปัญหาวิกฤตโควิดเนาะ อันไปทัศนศึกษาออนไลน์ หรือว่าอาจ๋ารย์พิษณุพล สุวรรณรูโป เปิ้นชอบอู้ว่าไปแอ่วทัวร์ทิพย์ครับ สำหรับคณิสรก็บ่มีหยังจะอู้นักไปกว่านี้นะครับ สาธุ ขอบคุณครับ
ในนามมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ ดร. สุชัย สิริรวีกุลนะครับ อาจารย์ประจำคณะพุทธศิลปกรรม มจร วิทยาเขตเชียงใหม่นะครับ ที่ได้เป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อพุทธวิธีในการสื่อสาร ทั้งประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนายุคทองของล้านนา ตั้งแต่วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง วัดสวนดอกพระอารามหลวง แล้วก็วัดพระสิงห์วรวิหาร จนมาจบที่วัดพระธาตุเจดีย์หลวงแห่งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มา ณ โอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ที่เสียสละเวลามีค่า และก็ให้ความรู้สำหรับนิสิตชั้นปีที่ 4 ชั้นปีที่ 3 แล้วก็ยังมี พุทธศาสนิกชนที่ติดตามมาด้วยนะครับ ในวันนี้ก็ทั้งหมด 38 รูปคนนะครับ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มา ณ โอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ครับ สำหรับทริปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับไปที่วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับ